อ่ะโอเคค่ะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านก่อนเลยอันดับแรกนะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องกะเทยไม่เคยขาดทุนจ้ะพี่จ๋าอ่ะแม้วันนี้เราก็นี่เลยเกมเดียวในดวงใจเกมเดิมเลยจ้ะ Treasure of Aztec นะจ๊ะสาวถ้ำสาวใจโชว์กล้ามดากอยู่ในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะเราไปชมกันเลยคุณแม่เออมากับทุน หนึ่งพัน บาทนะ bet สามสิบ ห้าสิบหมุนพร้อม พร้อมเลยนะเดี๋ยวเขายังไม่เปิด auto ก่อนละกันนะจ๊ะ นี่นี่แน่นี่แน่ มาไม่มามาไหมอ้าวเออเคว่ะ เคด้วย เจด้วย อะไรอีก ไม่มาละอ่ะหัวบังคุณพี่แป๊บหนึ่งอ่ะ หัวมึงขึ้นมานี่โอเคนะจ๊ะอ่ะวันนี้เราก็อยู่กับค่ายเดิมเลยนะ เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี นะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่ะนะจ๊ะพี่นะจ๊ะแม่เออเรียกไปหมดทุกอย่างเลยนะเล่นตามกลุ่ม Lucky All Time กันเหมือนเดิมเลยพี่เนี่ยเอาพูดจริงนะก็ต้องแบบจะเล่นแต่ละทีก็ต้องแบบว่าดูแนวทางอะเออมันก็เป็นแนวทางแบบเป็น feel แบบเออจะเล่นเกมอะไรดีอย่างเงี้ยเนาะเออก็เป็นแนวทางได้ดีเลยนะแต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมหือมันก็มีได้บ้างเสียบ้างจริงๆนะแบบไม่อวยแต่ถามว่าช่วยได้ไหมก็ได้อยู่นะจ๊ะใครที่สนใจก็เดี๋ยวทิ้งช่องทางการเข้าถึงไว้ที่ใต้คลิปเลยเนาะเออใช่จ้าเอออิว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 เป็นยังไงเป็นยังไงหืมวันนี้สาวถ้ามันเป็นยังไงนะโอ้เขาบอกมาดีนักมาดีหนาบอกมาดีตลอดนะเล่นตามก็เออก็มาดีจริงเอ้ยก็ไม่เถียงอะไรก็มาดีจริงอ่ะอ่ะโอ้เงียบกริบเงียบฉี่ฉี่สุดหรือยังเงียบนานไปละขอแบบเต็มข้อล่อมมาเต็มแข้งนะเออเออนี่มีตอบอนี่นี่แน่เอ้าอีน้ำเงินมึงเอ้าเอามาเลยสิจ้าเอามาอีกโอ้โหแม่แม่นี่จ้าไหลนอก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทกับการไหลนอกนะจุดห้าสิบตังค์ด้วยเมื่อกี้เออพูดเร็วไปไหมคะทุกคนค่ะหนูพูดเร็วไปปะไม่เร็วจ้าฟังทันเนาะโอเคอ่ะขอเข้าฟรีหน่อยอืมอ่ะอ่ะอ่ะ bet สามสิบ bet สามสิบห้าสิบห้าสิบ auto ห้าสิบ auto ยังไม่เข้าฟรีเลยนะเหลือสิบสามครั้งนะ ผ่านไปแล้วสี่สิบครั้งเหลืออีกสิบอะไรเก้า เอิร์ดเฮิร์ด เอาจริงนะทุกคนนะช่วงนี้ใครเล่นเกมไหนแตกบ้างแนะนำกันได้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะเออหรือว่าใครอยากแบบดูเกมไหนอะไรเงี้ยก็แนะนำกันได้อยากให้ไปเล่นเกมไหนบอกกันได้นะ ก็ต้องอ่า ช่วงนี้บอกจริงว่าคิดคิดคิดไม่ออกว่าจะเล่นเกมอะไรก็ดูกลุ่ม Lucky All Time แล้วก็มักจะมีสาวถ้ำก็เลยโอเคสาวถ้ำเพิ่ม bet ที่ห้าสิบบาทพร้อมกับห้าสิบหมุนไปเลย นะจ๊ะ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะพี่นะเออนะแม่นะ นะพ่อนะเออ นะสำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะเออเดี๋ยวไงมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีแน่นอนนะเดี๋ยวมีแน่ๆแต่ไม่บอกว่าเมื่อไหร่ดูก่อนเอ้ย ยังไงล่ะมันยังไงล่ะอืม อยากกรีดเนี่ย อืม ว่าไงฮิโนกิ ฉันมีนามว่าฮิโนกิ ฮิโนกิว่า ฮิโนกิว่าว่าอย่างไงอะเราเอ้าเอ้า เฮ้ย เฮ้ย bet ห้าสิบเพลินไปหน่อย ลืมดูเงินเลยโอ้โห นี่นี่กลับมา come back baby come back to me แล้ว เพชรเห็นเพชรแทงนะคะเออ นะเจ็ดหมัดตะวันแดงนะเพชรเห็นเพชรแทงนะคะพี่เพชร อย่าทำพี่เลยแม่อันนี้นี่แน่ เออ เจ๊อย่าวีนสิพี่หญิงลีอย่าวีนเออนี่นี่อ่ะเริ่มมาละ it's come back ละค่ะนี่แน่ come back to me เวอร์ baby come back to me นะจ๊ะกลับมาอยู่ที่ สองพัน นะหนึ่งเก้าสามห้ากลับมาอยู่ที่ สองพัน ละอะ bet ห้าสิบบาทยังอยู่อยู่ ยังอยู่กันอยู่นะอ่ะ อืม ผ่านมาหนึ่งร้อยรอบละจะหนึ่งร้อยรอบละ โห โอ้ปวดหัวเลย หมุนจนตาลาย หมุนไม่ไหวละอ๋ออ๋ออ๋อ เออไม่ไหวน้ำลายยืดเลยค่ะนั่งเล่นน้ำลายเออว้าว เจ นี่ อ้าวมีวายต่อได้ไหมเนี่ยต่อได้ไหมเอ้าอ้าวสามร้อยหกสิบ โอ้ ยังไงดี ยังไงดี bet ห้าสิบไหม คือหรือเพิ่มมันมันมันไปหน้าอยู่นะ ยังไงดีอ่ะขอ bet ห้าสิบต่อกับแปดสิบหมุนละกันไป นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ย ห้าห้ายี่ห้า ห้าหกสามสี่ห้าเจ็ดสามห้าแปดสี่สิบ จะพอไหมวะ เออไปก่อน คิดทีหลัง เนี่ยเล่นแบบนี้ไม่ดีนะคะอันเล่นก่อนคิดทีหลังไม่ได้เราต้องมีการวางแผนนะทุกคนนะ อ่ะ อ่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราให้ลัคกี้ออไทม์พาไป อือหืออือหืออือหือ ลุ้นจนกีเหนียวกันไปเลยนะ โอ้โหโอ้โหอย่าดูดเลยค่ะ อย่าดูดกีหนู อย่าดูดกีหนูแม่เออ เล่นเล่นนะเล่นแบบลุ้นสี่ลุ้นแปดอย่างเดียวเลยนะนี่อู้แดงไอ้แดง ไอ้เขียวเป็นนักสู้ปะไอ้แดงเป็นนักสู้ไอ้เขียวเป็นนักซิ่งปะอุ้ยยังไงอะ โอ้ยจะเลอช่วยด้วย ช่วยด้วยจะเลอค่ะสิบ สิบเลิศเลิศอะไรอีกเลิศอืมไม่เลิศเท่าไหร่ มา มาได้แล้วมั้ง นานแล้วนะเนี่ย มันควรมาได้แล้วปะ ฟรีเกมมันควรมาได้แล้วค่ะ โอ้กูจะร้อยห้าสิบรอบแล้วค่ะมึง มึงคะอ้าวเค เคบายโอเคเอเคเอคินกันแดด ครี <laughs> อ๋อยจะโดนฟ้องไหมเนี่ยอ่ะอ่ะ โอ้โห ขอช็อตสวยๆ ขอสวยๆสักหนึ่ง สักหนึ่ง ละมา ละมาไม่ลงละ เอ้าเอ้าลุ้นนะลุ้นนะ ลุ้นนะยังไงล่ะ ช่องแรกบอกเป็นตามาเออบอกเป็นตามาอีหลี เอา เอา เอาเออโอ้ โย อุ๊ยทุกคนขายดิฉันก้มหน้าครั้งเดียวมันลงมาห้าตัวเลยเลิศไหมเลิศโย โยเฮววายวายวาว ยังไงล่ะเอ้า ขอเท่าไหร่ขอเท่าไหร่ดีเบ็ดห้าสิบขอเท่าไหร่ห้าพันพออะห้าพันพอห้าพัน ห้าพันได้ไหม อู้ ชมพูได้ไหม ชมพูได้ไหมโอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลย สิบครั้ง สิบครั้งอ่ะโอ้ย คูณสิบอ่ะเค ชมพู เคชมพูเขียวไม่ได้อะไรสักอย่างโอ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงพี่เฮ้ย ว่าจะได้จ้าว่าจะได้ว่าจะได้อ่ะบ่ได้เลย เอา เหลือสี่ครั้งแล้วค่ะคูณสิบสอง โอ้ เอา เอา เอากูลุ้นนะ ฟรีในฟรีนะ ไม่ให้โดนตบนะ อู้อู้อู้เออเลิศ มันเลิศ จริงพี่หนูขูดตบมันเมื่อกี้อาเคต่อจ้ะ เคเป็นวายวายอีเขียววายอีเขียวอีเขียวอีเขียวเอายังไงต่อล่ะ ไหลไหมบ่ไหล แต่ก็ยังได้ฟรีอยู่เออเซ็กซี่มันเซ็กซี่ยั่วยวนเราใจ ว้าวเออมา เคเออเอาไว้ต่อจ้าคนดีเฮ้บ อีดอก อี สองพันสองร้อยเก้าสิบเออ มันยังไงอีกมันยังไงอีกยังกะเชียร์มวยแน่อ้าวไหลต่อไหมไม่ไหลไม่ไหลเลย K หนึ่ง K อีกหนึ่ง K อ้าว K ไหม อ่ะชมหนึ่งชมหนึ่งยังไงอ่ะ J J หนึ่ง Y หนึ่งอ้าวไหลต่อไปเลยสิบช่องแรกขอร้อง ขอร้องขอร้องล่ะอ้าวไหลปะสิบอีกอ้าวยังไงไม่มาละเออ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบบาทว้าว เฮ้ยสิบอ้าวสิบเคเอออีแดงเอ้ย มาล่ะ ไอ้ ขอหน่อยเหอะ อ่ะห้าครั้งสุดท้ายมันจะมาไหมแต่มันถึงเกินห้าพันแล้วนะขอให้ห้าพันนะ ยังไงเด โอ้นี่ว่าไม่มาละสามครั้งสุดท้ายเนี่ยจบละ ไม่มาแน่ๆแง่แง่ร้อยเปอร์ มาให้ตบคืนเลยอะคูณสี่สิบอู้อ้าวอีดอกเลยตบกูจ้า อู้ อู้ อู้คูณเท่าไหร่คูณสี่สอง จบอยู่ที่ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เจ็ดพันเจ็ดสิบห้าบาทโอ้ my god oh my goodness เอา เอา เป็นไปได้เป็นไปได้ขอปัดเศษเลยจ้ะ ปัดเศษจบจบไปเลย นะเป็นไปได้เป็นไปได้ตอกย้ำเชื่อมั่นมั่นใจลงมือทำเป็นไปได้ตอกย้ำเชื่อมั่นมั่นใจลงมือทำเป็นไปได้เป็นไปได้เกินร้อยล้านร้อยร้อยร้อยล้านร้อยนี่ เป็นไปได้ค่ะ นะอ่ะอ่ะโอ้ยอ่ะวันนี้เรามาสรุปเกมกันเลยค่ะคุณคะคุณค่ะโอ้ยไม่อยากจะคุยงั้นคุยเลยละกันนะเออพูดแล้วจะหาว่าคุยคุยเลยนะมากับทุน หนึ่ง เค นะจ๊ะ หนึ่งพัน จบอยู่ที่ แปดพัน ได้กำไรมาประมาณเจ็ดเลยนะอ่ะอยู่กับช่องกระเทยไม่เคยขาดทุนกับเกม Treasure of Aztec นะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับค่าย เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี นะเล่นตามกลุ่ม Lucky All Time กันเหมือนเดิมเลยโอ้ยคุณค่ะคุณค่ะ ปังไม่ไหว ปังไม่ไหวเลยนะอ่ะนะคะใครที่รับชมอยู่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่มาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้หนูด้วยนะพี่นะวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายจ้า